กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ท่านจะมาขออภิปรายในส่วนของงบของทุกคนของพรรคก้าวไกลค่ะและในงบของทุกคนนั้นนะคะท่านจะเจาะลึกลงไปในมิติของความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะท่านประธาน ในหัวข้อการอภิปรายในวันนี้ท่านขอใช้ชื่อว่า งบประมาณที่ไม่เห็นหัวผู้หญิงค่ะ ขอสไลด์นะคะ เรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศนั้นเป็นเรื่องสำคัญค่ะไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะมองข้ามไป การจัดสรรงบประมาณที่ไม่คำนึงถึงความเสมอภาคระหว่างเพศนั้น ย่อมส่งผล ต่อทรัพยากรมนุษย์และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะท่านประธาน ประกอบกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เศรษฐกิจที่เป็นพิษ การเมืองที่เป็นพิษวันนี้คนเราไม่ได้มีทางเลือกมากนักนะคะ แต่พูดง่ายๆแล้วคนเรานั้นประชาชนนั้นไม่ได้มีทางเลือกเลยค่ะท่านประธาน นอกจากการทำงานเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับตัวเอง ทำงานทำงานทำงาน เพื่อเป็นทางรอดในสังคมนี้ เพื่อที่จะกระเสือกกระสนในชีวิต ที่เราอยู่ในประเทศที่มีค่าครองชีพสูงเมื่อเทียบกับรายได้ค่ะท่านประธาน ขอสไลด์ต่อไปนะคะในชีวิตที่กระเสือกกระสนนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรคะหากเราดูจากอัตราการเกิดของประชากรที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะท่านประธาน โดยเฉพาะช่วงสีส้มนะคะหลังจากรัฐประหารมานี่คือสิ่งที่ท่านกำลังจะพูดถึงว่าประชาชนรู้สึกอย่างไรและมันส่งผลต่อทรัพยากรมนุษย์อย่างไรค่ะ หากท่านดูกราฟแล้วนะคะ ท่านประธานคะอยากจะฝากเรียนไปถึงรัฐบาลว่า ท่านลองคิดดูว่าถ้ากราฟเป็นแบบนี้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย โรงเรียนจะปิดตัวลง คุณครูจะตกงาน เราจะไม่มีแรงงานทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะคะที่จะสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับประเทศ หากไม่แก้ไขนะคะไม่เข้าใจความเท่าเทียมระหว่างเพศนี่คือความสูญเสียของประเทศที่จะประเมินค่าไม่ได้ค่ะ ขอสไลด์ต่อไปค่ะท่านมีตัวชี้วัดนะคะรัฐบาลมีตัวชี้วัดคนตกงานค่ะท่านแต่ท่านไม่เคยมีตัวชี้วัดคนที่ทำงานแล้วไม่ได้เงินค่ะเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากนะคะ งานของผู้หญิงอย่างเช่น งานบ้าน งานทำอาหารในครัว งานที่ดูแลพวกเราทุกคนให้กินอิ่มนอนหลับสบายค่ะ เป็นงานที่ไม่ได้ถูกรวมอยู่ในมูลค่าทางเศรษฐกิจ หรืองานดูแลลูก ผู้หญิงต้องออกจากบ้าน ไปทำงานแต่เมื่อเธอตัดสินใจที่จะต้องดูแลลูกนั้นเธอต้องออกจากงานที่เธอทำแล้วได้เงินมาทำงานที่ไม่ได้เงิน แล้วการที่เธอทำงานที่ไม่ได้เงินนั้นงานของเธอก็เป็นส่วนลดของผู้ชายค่ะท่านประธาน ท่านเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมนี่คือความไม่เสมอภาคระหว่างเพศค่ะ หรือตัวอย่างอย่างเช่นในกราฟด้านขวามือนะคะโครงสร้างองค์กรของรัฐค่ะท่านประธานท่านทราบหรือไม่คะว่าจริงๆแล้วผู้หญิงนั้นเรียนสูงมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่ก็มีเพดาน glass ceiling นะคะในระบบราชการที่ผู้หญิงไม่สามารถที่จะก้าวเข้าสู่ผู้บริหารระดับสูงได้ นี่คือโครงสร้างที่ท่านไม่เข้าใจปัญหาของมิติเพศค่ะ สิ่งเหล่านี้สะท้อนภาครัฐภาคเอกชนนะคะที่มีมายาคติต่อผู้หญิงค่ะท่านประธานว่าทำงานไม่นานเดี๋ยวก็ต้องออกไปเลี้ยงลูก ว่าทำงานไม่นานไม่ต้องเลื่อนตำแหน่งไปสูงหรอกเพราะว่า ต้องแบ่งเวลาไปเลี้ยงลูกนี่คือมายาคติค่ะท่านประธานและท่านทราบไหมคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้ ยิ่งแสดงให้เห็นความไม่เสมอภาคระหว่างเพศอย่างชัดเจนค่ะ ผู้หญิงในช่วงอายุ 26 ถึง 35 ปีนั้นเป็นคนที่ถูก ตกงานก่อน เพราะว่าเรามีมายาคติว่าผู้ชายนั้นจะทำงานได้มั่นคงและยั่งยืนมากกว่าค่ะ ขอสไลด์ต่อมาค่ะตัวอย่างต่อมานะคะท่านได้ดูในเรื่องของงบกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะที่พยายามสร้างความเท่าเทียมแต่ยังไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีประสิทธิผลค่ะงบรวม 214.3 ล้านบาท 1 ใน 3 นั้นเป็นงบบุคลากร 112.95 ล้านบาทเป็นงบดำเนินการและลงทุนของราชการค่ะ30 ล้านบาทเป็นงบอีเวนต์กิจกรรมสตรีที่ไม่ได้สร้างความเสมอภาคจริงๆเมื่อดูจากผลชี้วัดแล้วนะคะท่านประธาน มีไม่ถึง1 ใน 10ของตัวชี้วัดที่ทำได้แค่ถึงเป้าเท่านั้นเอง งานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านการค้าประเวณี โครงสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตและลดความเหลื่อมล้ำทางเพศงบเกือบ 20 ล้านค่ะหมดไปกับการจัดประชุมและเบี้ยประชุม ส่วนโครงการส่งเสริมอาชีพก็ไม่ได้พัฒนาศักยภาพอาชีพของสตรีแต่กลับอบรมงานที่ล้าสมัยนะคะทำให้ผู้หญิงต้องทำงานหนักอยู่แบบนั้นปกติผู้หญิงของเรานะคะต้องทอดไข่ดาวให้ลูก1ฟอง ทอดให้สามี1ฟองแต่หลังจากพัฒนาอาชีพแล้วนะคะเธอต้องทอดอีก1ฟองค่ะท่านประธานเพื่อขาย ไม่ได้เป็นการสอนในการคิดวิเคราะห์สร้างมูลค่าเปิดตลาดให้กับผู้หญิงให้มีบทบาทเป็นผู้ประกอบการค่ะ สไลด์ต่อมาค่ะ เมื่อการส่งเสริมสตรีผ่านราชการไม่ตอบโจทย์นะคะการสร้างความเท่าเทียมทางเพศสิ่งนี้ที่เราจะต้องทำค่ะคือลดภาระผู้หญิง กราฟสีส้มนะคะคือเด็กที่ได้เข้าสู่ศูนย์พัฒนาปฐมวัยค่ะ ส่วนพื้นที่สีเทาในกราฟนี้นะคะคือส่วนที่ผู้หญิงจะต้อง รับมือและรับภาระอยู่ค่ะ ท่านประธานลองคิดดูนะคะว่าผู้หญิงต้องตัดสินใจระหว่างความฝันความก้าวหน้าและความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองกับอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งค่ะท่านประธาน คือการมีลูก แล้วก็อาจจะไม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจประกอบกับสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษอย่างนี้เธอไม่มีความมั่นใจหรอกค่ะที่จะเลี้ยงลูกได้อย่างเติบใหญ่ได้อย่างมีความมั่นคงและเป็นเด็กที่มีคุณภาพค่ะ ท่านคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมอัตราการเกิดจึงลดลงนะคะนี่คือความไม่เสมอภาคทางเพศไร้การสนับสนุนจากรัฐผ่านการออกแบบนโยบายที่ส่งผลต่อทรัพยากรมนุษย์ค่ะสไลด์ต่อมาค่ะ สิ่งที่รัฐยังไม่ได้จัดสรรเลยนะคะคือศูนย์ดูแลเด็กเล็กค่ะหรือ Day Care ช่วง0ถึง1ปีนะคะ2ถึง3ปีนั้นก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะแต่ท่านทราบไหมคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้น มีงบน้อยมากค่ะ 19,675 ล้านบาทเฉลี่ยตกที่ละ1ล้านบาทค่ะท่านประธานที่ต้องดูแลเด็ก 800,000 คนหรือในกรุงเทพท่านประธานทราบไหมคะว่า เรามีศูนย์ดูแลเด็กเล็กเท่าไหร่298 ศูนย์ค่ะแต่ได้งบเพียง 5.12 ล้านบาทมันน้อยไปหรือไม่คะท่าน มันน้อยไปสำหรับอนาคตของชาติหรือเปล่า เด็กที่ควรจะได้รับการดูแลอย่างทั่วหน้านะคะปัจจุบันเรามีเด็ก0ถึง6ขวบนะคะ ทั้งหมด 4.67 ล้านคนดังสไลด์ต่อไปค่ะ แต่ท่านก็เลือกที่จะดูแลเพียงแค่ 2.1 ล้านคนนะคะด้วยเงื่อนไขการกำหนด ความจนของผู้ปกครองต้องมีรายได้ไม่เกินเท่านี้คุณถึงจะได้รับสวัสดิการเท่านี้นะคะ และในการปฏิบัติงานจริงแล้ว เด็กได้รับ 1.07 ล้านคนค่ะกล่าวได้ว่ารัฐบาลมีงบประมาณจัดสรรแบบไม่ทั่วถึงและไม่ทั่วหน้าจากการปฏิบัติงาน ถ้าเกิดเทียบในกราฟอีกด้านหนึ่งนะคะถ้าเทียบจาก GDP นะคะประเทศที่เจริญแล้วมีงบสนับสนุนเด็ก 2.25 นะคะ ซึ่งสูงมากสำหรับ GDP นะคะแต่ประเทศไทยนั้นสนับสนุนเพียงแค่ 0.08% ค่ะท่านประธาน มันเพียงพอหรือไม่ ท่านไม่สามารถรับหลักการ งบประมาณอันนี้ได้นะคะท่านคิดว่าเราควรจะต้องมาพิจารณาแล้วว่าจริงๆแล้ว การอุดหนุนเด็กตั้งแต่0ถึง6ขวบนั้น ควรจะเป็นการอุดหนุนทั่วหน้าเดือนละ 1,200 หรือไม่ การอุดหนุนศูนย์ปฐมวัยนะคะ ต้องเพิ่มเพราะงบประมาณน้อยไป ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะที่เราจะทำศูนย์เด็กเล็กในขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจ รับแรงงานเข้ามาพัฒนาบุคลากรที่มีจิตใจรักเด็กให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วสร้างแรงงานเพื่อให้ผู้หญิงนั้นสามารถที่จะนำลูกของพวกเธอมาฝากเลี้ยงได้ นี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจบรรจุแรงงานเข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะคืนผู้หญิงสู่เศรษฐกิจแบบผู้ชายได้นั่นหมายถึงว่าก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจถึง2เท่าและเรามีทรัพยากรมนุษย์เกิดขึ้นมา นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจถึง3เท่าค่ะท่านประธาน สไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ ท่านคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องดูในเรื่องของศูนย์เด็กเล็กนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณโดยคำนึงถึงเรื่องเพศค่ะคือ gender responsive budgeting ค่ะ การกำหนดปัญหาวิเคราะห์ปัญหา ผลกระทบและปรึกษาจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วางแผนจัดสรรงบประมาณดำเนินการ และก็ประเมินผลเพื่อจัดสรรในงบประมาณต่อไปท่านขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงนะคะท่านประธานท่านไม่สามารถรับงบประมาณนี้ได้เพราะงบประมาณนี้ไม่ได้ส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์ให้เสมอภาคกันค่ะ แต่ยิ่งทำให้เราสูญสิ้นทรัพยากรที่ประเมินค่าไม่ได้นั่นคือมนุษย์และประชาชนค่ะท่านประธานแต่พรรคก้าวไกลจะจัดสรรงบประมาณอย่างที่กล่าวมา เราทุกคนจะสามารถเปลี่ยนคำพูดที่ว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากเป็น เกิดเป็นหญิงที่จริงแล้วไม่ลำบากค่ะท่านประธานขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ